ค่ะวันนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะวันนี้จะเป็นดวงพิเศษนะคะที่ทำให้นะคะ วันนี้นะคะเมย์พอมีเวลาที่จะมาทำ pick a card กันนะคะ ก็ หัวข้อวันนี้นะคะสำหรับ คนที่ ยังรอคนรักเก่าอยู่นะหรือว่ายังคิดถึงนะคะอาจจะไม่ถึงกับรอนะก็ หัวข้อวันนี้ก็คือ คนรักเก่าของเราหรือว่าแฟนเก่าเราเนี่ยเขายังรักเราอยู่ไหมนะคะเขารู้สึกยังไงกับเรานะก็มีให้เลือกทั้งหมด3กองนะคะกองแรกเนี่ยจะเป็นหิน agate นะคะ Bluelace Agate นะคะ ก็หินชนิดนี้เนี่ยสรรพคุณก็คือทำให้เราจิตใจสงบนะคะมีสมาธินะคะก็ จิตใจปลอดโปร่งนะไม่คิดมากนะคะแล้วก็ลดอาการใจร้อนอะไรแบบนี้นะคะก็เย็นๆนะคะเหมือนกับสีเขาเลยเนาะออกสีแบบม่วงอมฟ้านะคะ ก็กองที่2นะคะจะเป็นหิน ametrine นะคะก็จะคล้ายๆ amethyst นะคะสีม่วงนะคะแต่ว่าสีเขาจะอ่อนกว่า amethyst นะสรรพคุณก็คือช่วยให้เรา มีจิตใจสงบอะค่ะแล้วก็นอนหลับสนิทนะคะเสริมเสน่ห์นะสำหรับ ametrine amethyst นะคะ ค่ะกองสุดท้ายนะคะจะเป็นหิน carnelian นะคะหินชนิดนี้นะคะก็ช่วยป้องกันเราจากคนที่อิจฉาริษยานะคะสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ ก็ทำให้ผู้คน มองเราด้วยจิตใจเป็นกลางอะนะไม่อคติกับเราประมาณนี้นะคะโอเค เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะตั้งสมาธิอธิษฐานแล้วก็เลือกกองหินได้เลยนะคะว่าจะเอากองไหนนะ ค่ะโอเคหวังว่าจะเลือกกองได้แล้วนะคะเดี๋ยวเมย์จะเริ่มคำทำนายเลยนะคะสำหรับหัวข้อว่า แฟนเก่าเรานั้นเขายังรักเราอยู่ไหมเขาคิดยังไงกับเรานะคะเมย์ขอเริ่มทำนายจากกองแรกนะคะก็เป็นหิน Bluelace Agate นะคะ สำหรับ ผู้ที่เลือกกองแรกนะคะคุณได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ แล้วก็10เหรียญนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกว่า คนที่เราคิดถึงอะค่ะเขายังมีความรักความจริงใจความห่วงหาปรารถนาดีกับเราอยู่นะเต็มเปี่ยมเลยนะคะคือเขายังรักเราอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็เขายังมองว่า เรากับเขาเนี่ยยังเป็นคู่กันที่ประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ก็คือว่าเขายังอยากกลับมาที่จะเริ่มต้นใหม่กับเรานะยังมีความหวังอยู่นั่นเองนะคะยังรักแล้วก็ยังอยากกลับมาด้วยนะเป็นหน้าไพ่ที่ดีมากเลยอะสำหรับคนที่ยังรักแล้วก็คิดถึงคนเก่าอยู่แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่กับเขาด้วยนะคะ ก็สำหรับไพ่คำแนะนำ Angels นะคะ Forgiving and Learning นะ ก็นางฟ้าแนะนำนะคะว่าถ้าคุณอยากให้มันเกิดพลังงานดีๆอย่างที่เมย์เปิดให้เนี่ยนะคะไพ่กองแรกเนี่ย Queen of Cups แล้วก็10เหรียญเนี่ยคุณจะต้อง ให้ โอกาสตัวเองนะได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดนะการที่เราเลิกลากับใครไปอะนะคะก็มันมีอะไรที่มันผิด เราก็ต้องเรียนรู้ว่ามันผิดยังไงแล้วก็แก้ไขนะคะ แล้วเราสำคัญที่สุดเลยคือเราจะต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะหนึ่งเลยเราต้องให้อภัยตัวเองด้วยเพราะว่าการที่มีความสัมพันธ์มันคนสองคนนะคะการจะเลิกกันเนี่ยถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนทิ้งเราก็ตามแต่ว่าเวลาที่คบกันมันอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเนี่ยเราต้องรู้จักให้อภัยตัวเองด้วยแล้วก็ให้อภัยเขาด้วยนะคะมันถึงจะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้อะนะเป็นการปลดล็อกตัวเราอะค่ะนะจากความทุกข์ที่ว่าการต้องเลิกกันอะมันก็คือความทุกข์เนาะถ้าเราอยากจะเริ่มต้นใหม่เราต้องแผ่พลังงานบวกให้เยอะๆอะค่ะนะ เวลาที่เราคิดถึงแฟนเก่าอะเราต้องคิดถึงเขาบวกๆเราอย่าไปคิดถึงเขาแง่ไม่ดีนะไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าเราได้ไพ่กองนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มสูงมากเลยที่สมมุตินะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าแฟนเก่าคุณก็เคยทำไม่ดีอ่ะเขาอาจจะสำนึกแล้วเขาก็รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณแล้วเขาก็จะกลับมาขอโทษซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคุณเองก็ต้องพร้อมที่จะ forgiving ก็คือให้อภัยเขาแล้วก็เรียนรู้อะค่ะ learning นะเรียนรู้ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไม่เป็นแบบเดิมอีกนะคะก็คือมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่นะคะมีข้อตกลงใหม่ๆทำให้ความสัมพันธ์มันดีที่สุดอะนะแล้วคุณสองคนก็จะมีโอกาสนะคะได้กลับมาเป็นคนรักนะคะซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกองแรกก็ถ้าใครเลือกกองนี้ก็ดีใจด้วยนะคือคนรักเก่ายังรักคุณแล้วก็ยังอยากกลับมานะคะโอเคค่ะ ในส่วนของกองที่2นะคะเป็น Ametrine นะคะก็เดี๋ยวเมย์จะอ่านให้เลยนะ มีไพ่สี่ดาบนะคะแล้วก็ Page of Wands นะ ตรงนี้เมย์มองว่าการเลิกราของคุณสองคนเนี่ยมันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะที่ มีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะแล้วเลิกกันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เลิกกันในเรื่องของชู้สาวหรืออะไรแบบนั้นแต่ว่าน่าจะเป็นการเลิกกันในเชิงว่า ความเห็นไม่ตรงกันหรือว่าเข้ากันไม่ได้ในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พลังงานของเขาเป็น Page of Wands ก็คือเมย์มองว่าเขากำลัง มุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เขาเชื่ออยู่นะคะสมมุติถ้าเกิดว่าเขาอยากจะทำงานอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จเพื่อพิสูจน์ตัวเองเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเขากำลังมุ่งมั่นไปทำในสิ่งนั้นเพื่อพิสูจน์ตัวเขาเองอยู่เนาะการที่เราเลิกกันอ่ะอาจจะ ทำให้เขาอาจจะมีปมอะค่ะว่าเขาอาจจะยังไม่ดีพอหรือว่าคุณอาจจะไม่ชอบเขาในด้านใดด้านหนึ่งอะไรแบบนี้เขาเลยกำลังมุ่งมั่นที่จะแก้ไขในจุดนั้นแล้วก็เชื่อในความเชื่อความคิดของตัวเองอะมีความมั่นใจนะคะที่จะไปพิสูจน์ตัวเองว่างั้นเถอะแล้วก็ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้เขาอยากพักนะมันเป็นไพ่ออกมากลางๆนะคะมันไม่ได้บอกว่า ไม่รักแล้วหรือว่าอะไรแบบนี้นะคือมันเหมือนกับคนที่ต้องการที่จะไปเป็นตัวของตัวเองมากกว่านะตอนนี้แล้วเรื่องของความรักก็คือพักเอาไว้ก่อนนะคะนะคือเขาไม่อยากจะมีการเถียงอะไรกับคุณไม่อยากมีดราม่านะณตอนนี้นะคะสำหรับแฟนเก่าคุณคิดอย่างนี้นี่กองนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกันนะถึงยังมีความคิดที่แบบว่าอยากที่จะไปทำอะไรต่อมีอะไรเองอะนะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะนี่ขึ้นมาสอดคล้องกับที่พี่อ่านเมื่อกี้เลยนะ Unrequited Love นะคะ มันเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะในอดีตน่ะ มันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ไม่พอใจกันนะคะหรืออาจจะทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้ที่แบบว่ายังมอง คู่ของตัวเองว่ายังไม่ตรงสเปคตรงใจซะทีเดียวแล้วมันมีอะไรขัดแย้งกันอยู่ที่มันตกลงกันไม่ได้ก็เลยทำให้เข้ากันไม่ได้นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเมย์จึงมองว่าหลังจากที่เขาเลิกคุณไปเขาถึงได้ไปตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่เขาเชื่อนะ ความเป็นตัวตนของเขาให้มันดีที่สุดให้ประสบความสำเร็จเพื่อจะพิสูจน์ว่าเขาอะ ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าดีนะประมาณนี้นะคะไม่มองว่าคุณสองคนไม่ได้แบบว่าผิดใจกันในลักษณะของชู้สาวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะก็อาจจะเป็นส่วนน้อยนะคะที่แบบว่านิสัยที่เข้ากันไม่ได้คืออีกคนนึงเจ้าชู้อีกคนนึงไม่อะไรแบบนี้แต่เมย์มองว่ามันเป็นในลักษณะของวิธีการใช้ชีวิตมากกว่าไลฟ์สไตล์ความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะทัศนคตินะคะประมาณนี้นะก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะที่ได้กลับมานะคะพูดคุยกันแต่ว่าจะไม่เหมือนกองแรกที่แบบว่าอยากกลับมามากเลยอะไรแบบนี้ก็คือตอนนี้เหมือนเขาไปพิสูจน์ตัวเองนะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับกองที่3นะคะถ้าใครเลือก Carnelian นะ สำหรับกองนี้นะคะเป็นไพ่4คทานะคะแล้วก็ไพ่6เหรียญกลับหัวทั้ง2ใบเลยนะเมย์มองว่าถ้าเกิดว่าใครเลือกไพ่กองนี้เนี่ยก็คือคู่ของคุณนะดูเหมือนเขาจะงอนคุณเลยแหละนะตอนนี้ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมคิดถึงคุณไหมเนี่ย ยังคิดถึงอยู่ค่ะแต่คิดถึงแบบว่ามีความรู้สึกว่าเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ระหว่างคุณกับเขาไม่ได้เป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัวเขาด้วยนะเป็นไปไม่ได้เพราะเขามองว่าคุณไม่ได้รักเขานี่มันมี6เหรียญกลับหัวมันเหมือนกับว่ามี ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีใครคนใดคนหนึ่งที่รักอีกคนหนึ่งมากกว่าหรือว่าให้มากกว่านะคะซึ่งเมย์มองว่าน่าจะเป็นตัวเขาที่เขามองว่าคุณไม่ได้รักเขาก็เลยได้เลิกกันไปแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบเป็นคอมมิชเมนต์ที่แบบแต่งงานกันได้อยู่กินด้วยกันได้ไปตลอดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับมีคนนึงบล็อกความรักอะค่ะแบบเหมือนกับกั๊กไม่ให้ไม่รักไม่สุดอะไรแบบนี้ซึ่งเขามองว่าคุณเป็นแบบนั้นนะ ถ้าเกิดว่า กรณีนี้เนี่ยถ้าจะมีการปรับความเข้าใจกันได้อะก็คือต้องเป็นฝ่ายเราเนี่ยแหละที่จะไปอธิบายตัวเองให้เขาฟังว่าไม่ได้ไม่รักเขาหรือว่าเอาเปรียบอะไรเขาในความสัมพันธ์นะเมย์มองว่าคู่ของคุณน่ะในอดีตอ่ะเขาน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะเลยได้เลิกรากันนะคะโอเค ไพ่คำแนะนำขึ้นมาเป็น deception ด้วยเนี่ยค่ะคือคนรักเก่าของคุณน่ะเขามองว่าคุณหลอกลวงเขาเขามองว่า คุณไม่ได้จริงใจกับเขาจริงๆคุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะนะแต่ว่าเขาเข้าใจผิดเข้าใจว่าที่ต้องเลิกกันไปก็เพราะว่าเขามองว่าเมย์ยกตัวอย่างเฉยๆนะถ้าคุณเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแฟนเก่าคุณเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ค่อยมาหาเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เขาคุณจะต้องมีกิ๊กมีผู้หญิงคนอื่นเยอะแยะไปหมดแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือมุมมองความรักที่เขามองคุณน่ะนะเป็นแบบเหมือนคุณหลอกเขาเหมือนคุณไม่จริงใจกับเขาเหมือนคุณไม่ได้รักเขาจริงอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครเลือกกองสุดท้ายเนี่ยถ้าอยากจะกลับมาคุยกันอีกอ่ะคือเราจะต้องเป็นฝ่ายไปเคลียร์ตัวเองว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะประมาณนี้นะ เมย์มองว่าเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีส่วนน้อยนะคะที่คุณเป็นฝ่ายถูกกระทำซะเองก็คือเหมือนกับว่าไพ่มันสลับพลังงานอะนะคุณเองอาจจะคิดว่าไม่อยากกลับไปหาแฟนเก่าหรอกเพราะว่าแฟนเก่าอ่ะคือเจ้าชู้แล้วก็แบบหลอกลวงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ วันนี้ก็ทำนายครบทั้ง3กองแล้วนะคะก็ เป็นพลังงานแบบทั่วๆไปเนาะว่าแฟนเก่าคิดยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ยแนวโน้มที่จะได้กลับมาไหมก็ถ้าเกิดว่าใครได้กองที่มันดีก็ดีใจด้วยนะคะถ้าใครได้กองที่มันไม่ค่อยดีก็ไม่ต้องเก็บเอามาคิดมากเนาะยังไงเรื่องของแฟนเก่าอย่างเงี้ยมันก็คืออดีตนะยังไงเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองในปัจจุบันนะคะสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำให้ตัวเองได้ก็คือการรักตัวเองเนาะเมื่อเรารักตัวเองแล้วเนี่ยเราก็จะดึงดูดผู้คนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะโอกาสใหม่ๆในชีวิตก็มีเยอะแยะนะก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะก็ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็โอกาสหน้าก็จะกลับมา pick a card กันใหม่นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ